ฮัลโหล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  เออมาได้ยินแล้วนี่หว่า ฮัลโหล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  เฮ้ยฝากเช็คเสียงในคลิปเอ้ยคลิป <laughs> อะไรวะ ฝากเช็คไลฟ์หน่อย ฮัลโหลฮัลโหล เออมาได้ยินแล้วนี่หว่า
ได้ยิน
ปกติ ชัดเปล่าวะ
ชัด ชัดชัดชัด
ไอ้เหี้ยแต่แม่งเหมือนจริงไปนะเว้ยว่าปะ
สมจริง ไอ้เหี้ยถ้ามีตัวเหี้ยโผล่มาจบเลย
กูร้องอะไอ้เหี้ย
พุ่งมาข้างหลังอะ แบบอยู่ดีก็ชาร์จมาโอ้
กรีดลั่นบ้านไอ้เหี้ย แต่เหมือนจอมันจะไม่ได้เป็น 4K อ่ะมันเลยแบบดูแบบแปลกๆนะเว้ย
ไม่ได้ปรับโอเค
อืม หรือว่ามันต้องปรับให้เป็นอย่างนี้วะ ก็ไม่น่าเกี่ยว ตัวมันไม่ดีเทคด้วยอะ เย็ดเคโคตรเท่โคตรสวยอะ มันให้กูใช้สูตรได้แบบวะ ไม่ให้กูใช้ไม่ให้กูใช้สัตว์โคตรขี้งกเลย
ได้มั้ง
เสียดายเหี้ยมันไม่ได้ทำแบบ ทำให้กับตัวเราอะไม่ได้ทำตัว player ให้อะ
มันยังจำกัดอยู่มันจะเป็นแมปไง
อืม สวยจัด อ๋อ ว่ายน้ำอีกแล้วไอ้ที่นี่ว่ายน้ำบ่อยจังวะไอ้สัตว์ ตัวละครกูก็ว่ายน้ำเล่นนะ มาแล้วครับโดนหลุมดำหลุมเฮียนะครับเนี่ย แอ๊กอุ้ย เพื่อนเหมือนมิสเตอร์บีนเลยปะ
นะ
เหมือนมิสเตอร์บีนปะ
ทำไมวะ
ที่เวลา
เปิดตรงไหน
มันตกมาจากฟ้าแล้วมันมีแสงสีเหลืองส่งมา
แต่ไม่ใส่สีขาว
แต่นี่มันสีเหลืองไงเฮีย ไอ้แม่งสวยนะเว้ยว่าปะ
สวยสวย
เนี่ยแล้วมันมีแบบเหมือน เนี่ยช่องแสงอะไอ้เหี้ยเท่ว่ะ เท่จัดเลย
อืม
โอ้ยมึงดูดินะ สวยจัด มันให้กูไปทางนู้นเหรอกูไม่ไปได้ไหม ชอบสำรวจอะ อันนี้คืออะไรอะ นี่แหละ hit step to the เชี่ยช่างแม่งเถอะกด
มันให้เดินเปล่า
แต่น้ำไม่สวยเลย น้ำมันเป็นเหมือนเดิมมันเหมือนมันเล่นแค่แบบ แสงสีแค่เนี้ย
เออแล้วก็ สะท้อน
เย็ดเค ได้อยู่ได้อยู่อันนี้อะไรอะ เอาละไอ้นัทเกมผี
ทูเรเดอร์ชัดๆ <laughs> มาแล้วทูเรเดอร์
เปิดกล้อง
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ไม่มีอะไร ได้กูมาทำไม
อ่ะ
ตี object ที่อะไรก็ไม่ได้เลย object อะไรอะ อะไรอะ ลูกไลท์เดอะอะไรอะ กูทำอะไรเขาให้อะ กูทำคาพี่อะไรบ้างเนี่ยกูถามจริงดิ เฮ้ยมันมีทางลงนัด
กดอะไร สำรวจ ปล่อยน้ำอีกละ
สำรวจครับสำรวจ
ว้าว สวยว่ะ
สีน้ำเงินเหรอ เฮ้ย แม่งก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรจาก Minecraft ธรรมดาเลย
ว่าในความแตกต่าง
หรือมันต้องเปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งวะกูเห็นมันมีแบบมีต้นไม้อะ RTX อันไหนวะ กูเห็นมีแบบเป็นต้นไม้เลยอะเอ้ยนี่ดีกว่า ไม่เอาอะไม่เท่
ในแนวธรรมชาติ
เออไปธรรมชาติไหม
มันก็เหมือนลง shader อะถ้าธรรมชาติกว่า
อืม แต่ใช้ขุมพลัง RTX ไง
แต่อะ
เอ้ากูโดนอะไรตีตายอ่ะ
ตาย
ซอมบี้
<laughs>
ชื่อเหี้ยกูเกิดมาโดนซอมบี้ตีตายแป๊บนึง
มันลง texture pack เลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
บัวเปลี่ยน
รีสปาว เอเคเออลง texture pack ทำไมเหี้ยอะไรเดินตอนเช้าเนี่ย
โอเปทีป่ะ เฮ้ย
อ้าวแล้วกูตีไม่ได้เพื่อน
ชีพหาย เอ้า
เอ้า
ต้องทำไงอะ
อ๋อกูตีไม่ได้เลยกูตีอะไรไม่ได้เลย กูไม่อ่านนะไอ้สัตว์กูไปแล้ว เหี้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ปัญญาอ่อน
ล้อเลียนกรีกเลย
<laughs> แบบ มึง RTX ยังไงเนี่ย หรือกูยังไม่เปิด แต่ว่ากูก็เปิดแล้วนะ
เปิดแล้ว
Licensing อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
เปิดแล้ว
เตา ที่ครับ
แสงมันนวลกว่า
อืม
แสงตะวันก็สวย
เหี้ย สัตว์แบบนี้น่ากลัวเกินว่ะกูไม่เล่นไรสัตว์ Are you enjoy ไหมครับใช่กู enjoy มากแล้วกูกดลบทิ้งเลยไอ้สัตว์ จอยกูขวยเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรสวยๆดีๆเล่นเลยให้กูดูเล่นๆหน่อยวะ
ตอนนั้นนะไอ้ที่เขารีวิวอะไรนะ
ไหนไหนเนี่ย
เยอะสุดอะ
เนี่ย
อะไรเออนะมั้ง ไอ้โห มีตั้งสามแบบเนี่ย ขยันทำมาก
กดโดนเลยไง กดแม่งไง
โอเค
กดอะไรไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแอดวานซ์อย่างเงี้ย
เป็นหัวอย่างเดียว
เหี้ยน่ากลัวเกินไอ้เหี้ยแบบเหี้ยน่ะ
นี่ก็ล่าสุดแล้ว
โอ้โห
ว้าวโอ้
อย่างงี้สิ
เดี๋ยว
ถึงเรียกว่า RTX Ray Tracing on
ดี เรียบร้อยหมดแล้ว
เหี้ยเสียงดังไอสัตว์
อะไรวะ ติ๊ก
อะไรอะ benchmark test quick about แล้วไหนรถไฟอะ
มันบวกเปล่ามีลูกบวกอยู่อะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย
ต้องเปิดเสียงป่ะวะ ต้องเปิดเสียงด้วยไหมอะ เสียงมันดังมากเลยเพื่อน อ่ะกด F1 ให้นะ
คืออะไรวะ
สวยปะได้อยู่ปะ
ได้วะ
สวยเนาะสวยอยู่เนาะ
เอ้า
แต่รถไฟไปไปไปน้องรถไฟไปไป เชี่ยน่ากลัวเกินว่ะ
เฮ้ยไอ้แบบเปลี่ยนโซนนะ
ดูดิ
เกมกูไม่เคยเล่นเลย แต่จำไม่ได้เป็นเกมเลย
เทอราเรีย โอ้โหเฮียมึงดูดิ
เฮ้ยคริสตัลนะ
ไม่รู้
ไดมอนด์เหรอวะน่ะ
มันคือต้นอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
คือต้นที่มาจากนรกไงต้นไม้นรก
มาละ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 สุ่มสวรรค์ โคตรเท่
สวยดิ
ทำไมเสียงมันดูเบาๆวะนะ
มีตัวแค่ อ่ะ
ทำไมเสียงมันดูเบาๆวะ
เพิ่มดังไปไหน เพิ่มดังเกิน
ไปละ
Rift sequence completed.
อะไรวิซิชั่น
Receiving profile data.
อันนี้มันหนังเหรอ
Greetings, Explorer.
แต่เล่นจริง
You have been tasked with analyzing the various
เสียจริงกับเฮียอะไรนั้น
ใช่
alien ecosystems that are linked between the rifts located on this
นี่ไง
เออแต่ก็เหมือนแอบเหมือนอยู่นะแอบเหมือนอยู่นะ
planet. Please be aware of danger. Equipment is advised.
แรงบันดาลใจ
เฮีย
ตอนตี
Locate the chief operator of the research facility for further information.
สวยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดชุดชุด ชุดชุดชุด กลัวนี้แล้วกัน
ตำรวจแล้ว เฮ้ยใครพูดอ่ะ ใส่กางเกงอยู่เพื่อนขาดรองเท้าไหม
เอาคืนมา อันนี้คืออะไรอะ
เรนอะไร
Taser อืม
เฮ้ย เจสมันเอียงด้วยวะ เจสสวยว่ะ
อันนี้อะไรอะ
จำเหรอ
อ้าว เย็ดเข้ นี่สิคือที่เรียกว่ากระจกของจริง
มันหนังได้วะ
เปิดประตูไม่ได้ไอ้เหี้ย โคตรเท่อะ
พลังงาน จาก เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย
กูว่ามันต้องมีที่อะไรแปลกๆกันแน่เลยนะ
เออ
Let me be the first to welcome you to this alien planet.
เป็น ภารกิจให้เราทำ
Oh, you might have noticed that robot over there. Well, how should I say? Someone stole his GPU card because of the robot's
ให้กูทำอะไร
มันบอก
sarcastic programming.
GPU การ์ดอะไรไม่รู้อะ
Unfortunately, we're missing GPU components to repair him.
เป็น แมป
Back to topic.
เราไอ้นี่ทางงาน
This is a mysterious place.
RTX Offline
The area contains portals to visit a variety of different biomes.
Run TX Offline คืออะไรวะ
You should get in touch with our researchers in the different
ปิดอยู่
มันให้กูทำภารกิจไอ้
areas.
เหี้ย
I'm sure they'd appreciate your help.
Checkpoint Unlock
Besides that, we're in talks with traders that are interested in selling goods in our base.
อ้าวไม่ฟังใช่ไหมอะ
Starting decompression sequence.
Unfortunately, they'd like something in exchange first before they want to do business with us. They seem to be interested in some sort of artifacts that can be found in the different biomes.
อ่า Ark Survival
<laughs>
I think if you manage to find 3 in each
คิดได้ไหม อะ
ได้
biome, we can get a bunch of traders on board of our exploration team. Might be useful for your adventure.
มันภาพเหี้ยไม่ หยุดเลยวะนัด
Anyway, that's all the information I have for you at the moment.
ฮะ
Have fun exploring!
อันนี้อะไรอะ
ก็งงเหมือนกูมันคืออะไร
มันให้กูฆ่าใครอะมัน RTX GPU Piece อะไรอะ ทำอะไรอะ
กำจัด CPU อ่ะ
ทำอะไรอะ
มันให้หา
ทำอะไรวะ ให้กูทำอะไรวะ <laughs> ช่วยกูคิดดิ Piece Piset Piset ไอ้อะไรอะ อยู่ๆก็ลอยได้ โคตรเท่นะ
เออ
กูก็ไม่รู้ว่าคือเหี้ยอะไรให้กูทำอะไร
มันให้หาอะไรอย่าง
ก็ตายแล้วเนี่ย
ตาย อวตารภาคสาม
<laughs> อวตารภาคใหม่เหี้ยถือกำเนิดขึ้นแล้วในเกมนี้ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัส ปากลัวโชว์ไปหนึ่งที ให้กูทำอะไรอะทำอะไรไม่ได้ตีอะไรก็ไม่ได้เลยเว้ย
ทำอะไรไม่ได้
เออ
เราไม่เข้าใจเลย
กูไม่เข้าใจที่เราฟังภาษาอังกฤษไม่ออกไง
หรือว่า ให้มาสำรวจ แมปก็พอแล้ว
เราเน้นความสวยเว้ย สวยนะเว้ย ถ้าเกิดตกไปจะตายเปล่าวะ กูว่าน่าจะตายนะ
นะกลับจุด <laughs> กลับจุดเกิด
ไม่ตายตายสักทีวะไอ้เหี้ย อาหารหมดละ เป็นว่ายตายเกิด
เดียว
ตายตายซะไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ย ให้กูทำอะไรอะบอกกูดิ มึงให้กูทำอะไรอะบอกกูดิ ช่วยบอกกูทีพีท
ไอ้กล่องนั้นไว้ทำอะไร
ไหนเนี่ย
คราฟอะ
ครับ crafting table กล่องนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เกี่ยวคราฟอะมันให้เราคราฟอะไร
เนี่ยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
<laughs>
คือเหี้ยอะไรวะไม่เข้าใจแม่ง บอกกูมาดิไอ้จิมไอ้จิมบอกกูมาดิ Forest คืออะไรวะจิม เตาเผาคืออะไรวะจิม ไม่รู้ว่ากูสำรวจเล่นละ
เวสนะฮะใต้ดินวะ นะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ
ต้องมีเรือมาดิวะไม่มีเรือ
เออ เฮ้ย
เอ้า นึกว่าลึกไม่นึกว่าตื้น
ไอสัตว์ กูก็โดดซ้ายเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ของจริงแล้วเนี่ย
แต่ปกติไม่เงาน้ำขุ่น
เออไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ใช่ละ
ๆเกินจริงไป
เฮ้ยหรือว่า แป๊บหนึ่งนะ ลอง create new world ของเราเป็น new world ของเราเองดิ
มันต้องเป็นแบบของมัน
ไม่ลองดูลองดู เผื่อมีให้กด
ไม่น่ามี
เออไม่มีว่ะ นี่ไง76บล็อกแม่งไงสัตว์ ภาพแม่งดูแปลกๆเนาะไมครับมันเนี่ย
original
มันแบบ มันดูคมไปอะ
ก็ดีนะเว้ย
อุ้ยบินไปเจอเหี้ยนี่เฉยเลย
มันสบายตา รู้สึกว่าแม่ค้าหมดอะไรแล้วอะ